ยังจะพันเติด
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสุภูสุคนครับ
โอ้
มื้อนี้ หัวหน้า หัวหน้า เนี่ยก็ ฝ่ายส่งเสริมบ่
ครับผม
หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมอ้อยครับมายามถึงไห้ครับพี่น้อง <laughs> จากห่างหายไปโดนครับพี่น้อง
อาทิตย์ละครั้งหามือเทียไป
<laughs> โดนแล้วครับไม่ได้ลงคลิปไปพี่น้องเบิ่งครับ ครับ ติดตามเบิ่ง เรื่อยๆครับ กำลังรุ่มกันครับพี่น้อง <laughs> อ้อยอ้อยขี้เหืออ้อยห้างครับพี่น้อง <laughs> มาใจหัวหน้าตัดซอยนี่ครับ <laughs> กำลังใส่ถุงมือ
มาเที่ยแรกผมนึกว่าครัวหนูกันเนาะ ร่มหนูหาหนู
นึกวันกลัวหนูบอกว่าน่ะ วันลัดเห็นดิหกหลาย แปลงแปลงของเพิ่นดอกครับเนี่ยซื้อเพิ่น ปูนแปลงของผมที่ปลูกไม้ปลูกบ่เกิด
ตีจะตีเจ้าของมันยังว่าปากจักเม็ดเนาะนิดจริงๆเลย มันหกไหล
<laughs> ถึงตัดถึงวันแล้วครับคุณครับ ไปได้จักแปลงแล้วหัวหน้ามื้อนี่
ตรงบินอ้อยนี่นะครับยังบ่ได้ไป ไปหาคุณแล้วครับข้องม่งมาเอาจริง
ส สมเด็จเป็นไงสมเด็จได้จักตันแล้ว
หกเจ็ด แล้วเก่าไปเก่าร้อย
เก้าร้อยแล้วบอกโอ้คือได้หลายแท้คือได้ไวแท้คือคนบ่หลาย
สองโควต้าเนาะครับ
โอ้ส่งส่งสองโควตา มาเด้อพี่น้องมาตัดอ้อยซอยนะครับอ้อยหกครับอ้อยขี้เหอะ อ้อย อ้อยห้างครับ เพิ่งตัดเพิ่งขึ้นพร้อมครับ ตัดแปลงนี้แล้วก็สิ หมดแล้วครับพี่น้องลุยใส่แปลงนั่นแหละครับ
ขออนุญาตขอตัวไปก่อนได้ไหมครับ
ครับผม
ครับไปกันได้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับหัวหน้าครับ มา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 เขาโฮมมาเขาชิป ถ่ายลงคลิปให้มือนี่อ้อย
มาประชุมกันก่อนบัดนี้แล้วแล้วประชุมกันซะก่อน
คนเสียลมด้วย
เป็นไง
ไปทางไหนก็ได้
เป็นไงคนสวยมือแรก
หน้าแดงจึงครึ่ง
โอ้ยหน้าแดงจึงครึ่งสู่แดดเอาไว้
แล้วบ่ซื้อบ่ซื้อ
ว้า
หมวกกันนั่น
ครั้งแรกในชีวิต
มาใส่
ไม่เคยตัดอ้อยมาก่อน
มวนครับพี่น้องมวนมวน มาตัดซอยนะครับ
ไม่ขี่เกาะไว้หรอก
แล้วแล้วครับพี่น้องแปลงนี่
มามา
ผักเมียให้กินน้ำ
เหลือไหม
กินท่าแล้วก็จะลงอีก พูดแล้วครับแปลงฝากกันพูดแล้วครับ
สามคนไปใส่
เมื่อ แน่นอนเด้อว่า มันมีเครือเด้ออ้อยมีแต่เถาวัลย์
เขี้ยบ่มีมีแต่เถาวัลย์
ท่อนท่อนบ่ได้ ร้านค้าบ่ท่อน
ค่ะบ่ทอน
อันนี้ก็นา
ไทยคักหลายเถาะ
นาบึ้ง
หนาบึ้ง
ไปไผฟ้าวก็ไปก่อน
โฮมไพ่พุ่น
ไปใส่
พูดแล้ว
พุ่นโฮมไพ่พุ่นเลย
ไปโลด
ไปนั่งโฮมพุ่นต้อม
เส้น
อันจังอย่างนี้ไปพุ่นน่ะไปมองพุ่นน่ะ ตาแดงก็ฮ้อน
เบิ่งพี่น้องเขียวๆมันเป็นนออ้อยเด้อครับหญ้าค่า <laughs> และเถาวัลย์ พูดนะครับเจ้าของแปลงอ้อยทั้งยางทั้งไห้ พูดนะ เช็ดน้ำตารวยๆมา ซาบซึ้งหลายว่าหมู เพิ่นเพิ่นซาบซึ้งหลายว่าหมูหมุนหมุนปลาซอยแล้วครับพูดนะทั้งยางทั้งไห้
อย่ามานั่งใกล้เฮา
นั่งส้มใหญ่เขาแถวกันปัน นกอัน ก่อสายไฟครับ
โอ้เป็นนายนายที่ไปก่อน ไปพุ่นก็ไปนั่งห้องอีไปเบียดกัน ไปเบียดห้องกันที่เขา มันก็สิอับที่เขาคงนั่น
กำลังขึ้นครับพี่น้องตัดแล้วก็ขึ้นครับ
เออเอาไปเห็นกิน ยกไป
ได้มือเราลดครับ
มีอยู่แต่มันบ่หลายมันสิยาก ตัด นะ มีแต่ผู้ชมมาคิดเอามา
เห็นปะ
เป็นไงถามความคิดเห็นด้วยได้ตัดอ้อยเปลี่ยน
เต็มรถแล้ว
ค่าแรงรายวันก็บ่ได้
ได้ใจเขาล่ะ
เอาเกียร์ใจเด้อ
จากห้าสิบเหลือมือละเศร้ากล่องเด้อพี่น้องอ้อยน่ะ
บอกบอกพี่น้องมาตัดซอยแหน่
มาตัดอ้อยซอยแน่เด้อพุ่นน่ะ
บ่มีไอ้บันไดดอก
แนี่แห้งคักคนตาสร้างกับเถาวัน
บ่มีไอ้บันไดดอกพี่น้องซ่อมมึงแล้วเพราะหัวได้ยิ้มได้อยู่ครับ
โอ้ย
บึงพี่น้องบึงคักๆมันเป็นเหรียญไฮโลเด้ครับมาตัดอ้อย นั่งนั่ง
ไผ่เอาเงินเอามาสิเล่นไผ่เอาของอ้อยกันอยู่
นั่งห่างๆกันเนี้ยโควิดสองเมตรสองเมตร
เขามาไก่ได้ขนาดไม่ตัดอ้อย เอาไผ่มาเล่นเอาของอ้อยกันงั้นต้องมีอันลูกอันลูกน้องเขาใหญ่หมอ อยากอายคนเป็นอยู่
อยู่ใกล้ๆห้วยแล้วครับพี่น้อง ตัดแล้วแปลงหนึงแล้วครับแปลงของ นี่หมายต่อไปครับเนี่ย หมายต่อไปแปลงนี้แหละครับ โอเคกำลังเช็คบินไว้ ซี ซี เอส เขาได้สิบสี่สิบห้าแล้วโรงงานอื่น ของเขาหัวจะได้ เท่าไหร่
วินตำกับมังคุดว่า สอนว่าผู้ให้นี่แหละ สอนว่าผู้ให้ล่ะ บ้าแย่งเว้นกับเป็นตะเบิ้งอยู่นะ
สิไข่เนี่ยต้องหัวหยองอะไรพี่น้อง
อืมอืม <laughs> ถ้าเป็นเสียอยู่หั่น อืม อืม เสีย บางทีก็เสียทักข้าไปก็ได้ ถ้าไปช่วงอะไรก็ได้เพราะว่า ถ้าเที่ยวทัก คือไปเป่าอย่างเดียวแล้วนะ เป่าคนป่วยนะในคนป่วย มันแม่นค่ะระบุมือบ้านเลย ตัดมดลูกสุดที่กันแล้วเจ็บท้องค่ะ หลายอย่าง นั่นแหละ เพราะว่าว่าหันนั้นกับข้าว
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ
ขึ้นอ้อยปล่อยอยู่นี่
ก็ขอฝาก
ถ้าเทียบลูกของมือใส่มีค่าอยู่ไปจะเป่ามันใส่ก็ได้หรอ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ
อืม
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
อืม
สวัสดีครับ